18บแภวิหารภาวานาเมตตาใหญ่เอวาเมสูตังเอกังสมยังพะควาสาวัตถิยังวิหารติเมตตาวเนอานถาถเป็นพิกัสสาอาราเมตา,าโคพะควาพิขูอานันเตติพขิขาโวติภะทันเตติเตพิขูภวโตปจัโสสุงพะควาเอตตา,าโวโจรเมตตายาพขาิเาาพขวเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิ ตายาขมูดลีกตายายานีกตายะวัตถุก,กตายะอนุทิตายาปริจิตตายะสุสมารถายาเอกาทศานิสังสาาติกังขากตเตเมเอกาทศะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปฏพุช,ชตินาปาปกังสุปีนังปสติมนุษานางติโยโหติอมนุษานางติโยโหติเทวตารคันตินาสะอาติวาวิสังวาสถานวากัมติตุวะตั้งจิตตั้งสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทัตติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโต พรมะมโลูปุปโคโหติเมตายาพิคเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายาพาวิตายา,าหูดีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายาอิเมเอกาทศานิสังสาปาติกังขา อธิโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิโธทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหีอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหีโธทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากเรหีทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากเรหีอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากเรหีโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ท้าสหการรหิทิสาพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการรหิอนุทิโสพรณนาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพสตาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตตสองสัพเพปานาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตนงปริหารันตสามสัพเพภูตาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนงปริหารันตสี่สัพเพปุขลาเวราพยาปัญญานิคาสุขีอัตนงปริหารันตห้าสัพเพอตตาภาวะปริยาปนาเวรา อภิญยาปยัานีคาสุขีอัตนงปริหารันตุติเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตถหากาเรหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพอิิโยอเวราพยาปัานีค่ <temples> สุขีอัตนงปริหารันตุสองสัพเพปุริสาเวราพยาปัานีค่สุขีอัตนงปริหารันตุสามสัพเพอริยาเวราพยาปัานีค่สุขีอัตนงปริหารันตุสี่สัพเพอนาริยาเวรา อภยาปชานีคาสุขีอัตนะงปริหารันตุห้าสพเทวเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนะงปริหารันตุหกสพมนุษสาเวราอภพยาปชานีคาสุขีอัตนะงปริหารันตุเจ็ดสวินิปาติกาเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนะงปริหารันตุติ อิเมหิสัตหาการิหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวมุตติกัตตเมหิทัสหะการหิทิสาภารณนาเมตตาเจโตวมุตติหนึ่งสภิปุรัติมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนงปริหะรันโตสองสเพปชิมายะทิสายะสัตตาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนงปริหะรันโต สามสัพเพยอุตรายะที่สายะสตาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนาปริหารันโตุสี่สัพเพทักขีนายะที่สายะสตาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนาปริหารันโตุห้าสัพเพยปุรชิมายะอนุที่สายะสตาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนาปริหารันโตุหกสัพเพปัชิมายะอนุที่สายะสตาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนาปริหารันโตุเจ็ดสัพเพยอุตรายะอนุที่สายะสตาเวราอพยาปัชานีคาสุขีอัตนงปริหารันโตุ ปดสัพเพทขีนายะอนุทิสายะสตาวเวลาอภพยาปัญชนิฆาสุขีอัตนังปริหารันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะสตาวเวลาอภพยาปัญชนิฆาสุขีอัตนังปริหารันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะสตาวเวลาอภยาปัญชนิฆาสุขีอัตนังปริหารันโตหนึ่งสัพเพปุรคิยายะทิสายะปานาเวลาอภยาปัญานิฆาสุขีอัตนังปริหารันโตสองสัพเพปัชิมายะทิสายะปานาเวลาอภพยาปัญชนิฆาสุขีอัตนังปริหารันโต สามสัพเพอุตรายาทิสายปานาเวราอภยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตสี่สัพเพทักขีนายาทิสายะปานาวราอภยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายปานาเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนงปริหาลันโตหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายปานาเวราอภยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหาลันโต จสัพเพอุตระยะอนุทิศายาปานาเวราพยาปัชานิคาสุขียตนะงปริหานันโตแปสัพเพทัตถินายะอนุทิศายะปานาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตนะงปริหานันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิศายะปานาเวราพยาปัชานิคาสุขียตนะงปริหานันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิศายาปานาเวราพยาปัชานิคาสุขียตนะงปริหานันโตหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายาปูตตาเวราพยาปัญชานิคาสุขียตนะงปริหานันโต สองสัพเพปชิมายะที่ an an สายะพูตาเวราอภิาปชานนค้าสุขีอัตนนังปริหารันโต๊สามสัพเพอุตรายะที่สายะพูตาเวราอภิญาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหารันโต๊สีสัพเพทักขีนายะที่สายะพูตาเวราอภิาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหารันโต๊ห้าสัพเพปุรัติมายะอนุที่สายะพูตาเวราอภิาปชานิคาสุขีอัตนนังปริหารันโต๊หกสัพเพปชิมายะ อนุทิศายะภูตาเวราอภิยาปชานีค่สุขีอัตนนังปริหารันตุเจสัพเพอุตรายะอนุทิศายะภูตาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิศายะภูตาเวราอภิยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิศายะภูตาเวราอภิยาปชานีค่สุขีอัตนนังปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิศายะภูตาเวรา อภยาัชานนค้าสุขีอัตนังปริหารันโตงสัเปุรัติมายาที่สายะาปุคลาเวราอภิยาปชานนค้าสุขีอัตนังปริหารันโต๒สัเปจฉิมายาที่สายะาปุคลาเวราอภิยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโต3สเพอุตรายาที่สายยาปุคลาเวราอภิยาปชานนค้าสุขีอัตนังปริหารันโต๔สเพทขีนายาที่สายะาปุคลาเวลาอภยาปชานนค้าสุขีอัตนงปริหารันโต๕สเพปุรัติมายะอนุที่สายะ ปุลาเวลาพญาปัานิคาสุขีอัตนังปริญญาลันโต6สัพเพปชิมายะอนุทิศายะปุลาเวลาพยาปัานิคาสุข <toxic metal> <ket> <rocky komun habt table> ีอัตนงปริหานันโต7สัพเพอจารายะอนุทิศายะปุลาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตนังปริหาลันโต8สัพเพทักขีนายะอนุทิศายะปุคลาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตนังปริหานันโต9สัพเพเหติมายะนิศายะปุคลาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตนงปริหานันโต10สัพเพอปริมายะ ที่สายญาปุคราเวราพยาปัญช,ชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต๑สัพเพปุรัติมายะที่สายญาอตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต๒สัพเพปัชิมายะที่สายาอตตาภาวะปริยาปนาเวราพอยพยาปัญช,ชานีคาสุขีอัตนงปริหารันโต3สัพเพอุตรายะที่สายาอตตาภาวะปาริารยาปนาเวราอพยาปัญช,ชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต สี่สัพเพทักขิณายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหานันตห้าสัพเพโบรัตทิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหานันตหกสัพเพปฉิมายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหานันตุ จส, <S George Wagner> ส, <management> สัพเพอุตารยะอนุทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหานันโตแปดสัพเพทักขีนายะอนุทิสัยยะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหานันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิสายยะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนงปริหานันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนงปริหาลันโต หนึ 1> 1. ่งสภาบุรัติมายาที่สายยะอิทิโยเวลาอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนงปริหานันโตสองสภาปัรษิมายาที่สายยะอิทิโยเวลาอพยาปัชานีคาสุขีอัตนงปริหานันโตสามสภาอุตรรายาที่สายยะอิทิโยเวลาอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหานันโตสี่สภาทักขีนายาที่สายยะอิทิโยเวลาอพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหานันโต ห้าสภาบุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานีคาสเขียตนังปริหารันตูหกสภาบุรัจฉิมายะอนุทิศายะอิทิโยเวราอภยาปชานนคาสเคียตรนังปริหารันตูเจ็ดสภาอุตตรายะอนุทิศายะ อิทิโยเวราอภยาปชานีคาสุเคียอัตนังปริหารันตุแปดสัพพะทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานีคาสุเคียอัตนังปริหารันตุเก้าสัพเหติมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานีคาสุเคียอัตนังปริหารันตุสิบสัพอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวราอภยาปชานีคาสุเคียอัตนงปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปชานีคาสุเคียอัตนงปริหารันตุสองสัพเพปติมายะทิ ปุริษาเวราพยาปช,ชานิคาสุขยียตนงังปริหารันโตสามสภเออุตรายะทิสายะปุริษาเวราพยาปช,ชานิคาสุขยียตนงังปริหารันโตสี่เภทัทินายะทิสายะ ปุริสาเวราอภยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตหกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตเจ็สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหาดันโตแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัญชานีคาสุขีอัตนะงันต ก้าสัพเพเหตุขิมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุขียตนงปริหารันตุสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอภยาปัชานิคาสุขียตนงปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรธีิมายะทิสายะอริยาเวราอภยาปัชานิคาสุขียตนงปริหารันตุสองสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราอภยาปัชานิคาสุขียตนงปริหารันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะ อริยาเวราพยาปัญชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุสี่สัพเพทักขินายาทิสายะอริยาเวราพยาปัญชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุหสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัญชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุหสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะอริยาเวราภยาปัญชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะ อนุทิศายะอริยาเวลาอภยาปัญญานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตแอสบสะเพทักขินายะอนุทิศายะอริยเวายาราอภิาปัญญานิคาสุขีอัตนงปริหารันโต ก้าสเพหเหตุิมายาทิสายะอริยาเวราพยาปชานีคาสขีอัตนังปริหารันตุสิบสเพอุปริมายาทิสายะอริยาเวราพยาปชานีคาสขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสเพหพปุรัติมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานีคาสขีอัตนังปริหารันตุสองสเปัจฉชิมายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สามสัพเพอุตตรายะทิสายะอนริยาเวลาพยาปัช,ชานิคาสุขียตนังปริหารันโตสีสัพเพทักขินายะทิสายะอระริยาเวลาพยาปัช,ชานิคาสุเียตนังปริหารันโต ข้าสัพเพโบรัติมายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนนังปริหะรันโตหกสัพเพปชิมายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหะรันโตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสัยยะอนาริยาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนนังปริหะรันโต แปดสัพเพทัはは้งส <e ินายะอนุท huh. ิสายะอนาริยาเวราอพยาปชานิค่ะสุขียตนังปริหารันโต๖สัพเพเหตุหิมายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปชานิค่ะสุขียตนังปริหารันโต๙สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปชานิค่ะสุขียตนังปริหารันโต๑๐สัพเพเหตุอุปิมายะทิสายะเทวาเวราอพยาปชานิค่ะสุขียตนังปริหารันโต สสัพเพปชิมายาที่สายะาเทวาเวลาอภิาปัชญานิคาสุขีอัตนานังปริหะรันโตุ3สมสัพเพอุจารายาที่สายะาเทวาเวลาอภาปัชญานิคาสุคีอัตนานังปริหะรันโตุ4สี่สัพเพทขินายาที่สายะาเทวาเวลาอภยาปัชญานิคาสุขีอัตนานังปริหะรันโตุ5้าสัพเพบุรัติมายาอนุที่สายะาเทวาเวลาอภิาปัชานิคาสุขีอัตนานังปริหะรันโตุ หกสัพเพปัชิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอัพยาปชานนค้าสุขีอัตนนังปริหะรันตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราอภยาปชานีคาสุขีอัตนนังปริหะรันตแปสัพเพทักษิณายะอนุทิสายะเทวาเวราอัพยาปชานนค้าสุขีอัตนนังปริหะรันตเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวราอัพยาปชานนค้าสุขีอัตนนังปริหะรันตตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวรา อภพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัติมายาทิสายามนุษาเวราอัพยา so ัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตูสองสัพเพปัชิมายาทิสายะมนุษาเวราอภพยาปัชาอานีคาสุขีอัตนังปริหารันตุสามสัพเพอุตรายาทิสา ยมนุษสาเวลาอภาปัญญานิค่ะสุขียตนาังปริหารันตุสีสัพเพกขิณนายะทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัญญานิค่ะสุขียตนาังปริหารันตุห้าสัพเพปุรัติิมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอภิาปัญญานิค่ะสุขียตนาังปริหารันตุหกสัพเพปัิมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัญญานิค่ะสุขียตนาังปริหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตเจ็ดสัพเพทัศนายะอนุทิสายะมนุษาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิศายะมนุษาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตนังปริหารันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิศายะมนุษาเวราพยาปัชานิคาสุขีอัตนังปริหารันโต หนึ 1> 1. A a ่งส,สัพเพพุรัติมายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตสองสัพเพปชิมายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโตสามสัพเพอุตรายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันตตสี่สัพเพทักินายาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต ห้าสัพเพปุรัตถิมายะอ,อนุทิศายะวินิปาติกาเวราพยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหานันโตหกสัพเพปชิมายะอนุทิศายะวินิปาติกาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตนังปริหานันโตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปัชานีคาสุขีอัตนังปริหา,น,าออนันโต แปดสัพเพทัคขิณาะอนุนนนท,ทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนงปริหารันโตเก้าสัพเพเหติมายะทิชายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนงปริหานันโต สิบสอุปริมาญาทิสายะวินิปาติกาเวราพยาปช,ชานีคาสุขีอัตนานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหะกาเรหิีิสาพระณนาเมตตาเจโตวิมุตติสภเพสังสต,ตานังปีระนังวัชเชตวะอปีระนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวะ อภริยาธานีนะวิเหสังวเชตวะอวิเหชายะสัเพสตาเวริโนหนตุมาเวริโนสุขิโนหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาหนตุมาทุกขิตตาติเมหิอัตหากาเรหิสัเพสตาเมตายาติเมตตาตังคัมังเจตยาติติเจโตสัพพพยาปัถปริยุทธานีหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจ่เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพราหมวิหารภาวนานิทิตา 19เก้าเทวตาอโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตาจะนิทุกขาพายาปตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุทัพเทปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหรีสัมภตังกุญญาสัมปทางสภเทวานุโมทันตุสัมพสัมปติสิทิยาทานังท้าทันตุสัทธายาสีลังรกขันตุสัพพธาภาวนาพิรตาโหนตุขัชันตุเทวตาคาตา หนึ่งสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจการนั่จะยังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพันธามิสสพโสสองสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจการนั่จะยังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพันธามิสสพโสสามสัพเพพุทธาพลปตาปัญเจการนั่จะยังพลังอรหันตานันจเตชนะระขังพันธามิสสพโส สี่สัพเพพุทธาพระปพตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนักระขังพันธามิสสะพโสห้าสัพเพพุุธาพระปพตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนักระขังพันธามิสพโสหกสัพเพพุทธาพระปพตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนักระขังพันธามิสพโสเจ็ดสัพเพพุุธาพระปพตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะนักระขังพันธามิสพโส แต่สัพเพพบุตาภรพปตตาปัญเจก,การนันจยยายังพลังอลหันตานังจตเตเชนารักขังพันธามิสสพโสเก้าสัพเพพบุตาพรพปตตาปัญเจก,การนันจายังพลังอลหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสสพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริละพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญนั้นทางโลกและทางธรรม ขอททเทวเทเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายพยายมณ์และทำนั้นเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระบพิทายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไว้ครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเ็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด